เป็นอีกหนึ่งข่าวร้อนที่ทำให้สาวๆต้องน้ำตาตกกันเป็นแถวหลังจากสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเจ้าชายอับดุลมาทีนโบเกียเจ้าชายลำดับที่สี่แห่งราชวงศ์บรูไนเตรียมเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมานานอย่างอนิชาอิซาคาเลบิกซึ่งจะเกิดขึ้นในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ โดยจะมีการจัดพระราชพิธีสุดยิ่งใหญ่และเป็นไปตามพระราชประเพณีและทางศาสนาตลอดเวลา สิบ วัน เริ่มตั้งแต่พิธีการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตการเสกสมรสอย่างเป็นทางการในวันที่ เจ็ด มกราคมณ พระราชวังอิสตานานุรุนอิมานตามด้วยพิธีบรรเลงโดยวงมโหรีเริ่มการฉลองเสกสมรสตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมณหอพระราชพิธีกรุงบันดาเสรีเบกาวันตามมาด้วยพิธีรับพระบรมราชโองการพระบรมราชานุญาตและพระราชพิธีทรงมั่นในวันที่ เก้า มกราคมจากนั้นจะประกอบพระราชพิธีพระราชทานแป้งและของทูลพระขวัญแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันที่ สิบ มกราคมพระราชพิธีทางศาสนาฉลองการเสกสมรสจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมณ มัสยิดสุลต่านโอมาอาลี ไซฟุดดินตามด้วยไฮไลท์สำคัญของงานคือพระราชพิธีพระราชทานฉลองเสกสมรสในวันที่ สิบสี่ มกราคมณ พระราชวังอิสตานานุรุนอิมานปิดท้ายด้วยพระราชพิธีพระราชทานเลี้ยงพระกรยาหารในค่ำของวันที่ สิบห้า มกราคมและพิธีบรรเลงดนตรีโดยวงมโหรีเป็นการสิ้นสุดพระราชพิธีเสกสมรสในวันที่ สิบหก มกราคม เจ้าชายอับดุลมาทีนวัย สามสิบสอง พระชันษาเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระราชาธิบดีกับอดีตพระมเหสีพระองค์ที่สองฮาจามิเรียมอับดุลอาซิสถือเป็นอีกหนึ่งหนุ่มฮอตขวัญใจสาวไทยที่โด่งดังอย่างมากในโลกโซเชียลและยังติดอันดับหนึ่งในเชื้อพระวงศ์ที่ฮอตที่สุดในโลก นอกจากพระสิริโฉมสง่างามแล้วเขายังไลฟ์สไตล์ที่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นทั้งทหารนักบินและนักกีฬาเป็นที่รู้กันดีว่าเจ้าชายมาทีนกำลังคบหาดูใจกับแฟนสาวอนิชาอิซาคาเลบิกมาเป็นเวลานานเธอมีศักดิ์เป็นหลานของเปหินเดโตฮาจิอีซาผู้ได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของสุลต่านและยังเป็นน้องสาวของแดเนียลอิซาคาเลบิกสามีของสาวสวยทายาทบีทาเก้นเจนเจนทิราอัธสกุลชัยซึ่งหนุ่มแดเนียลเป็นสหายคนสนิทของเจ้าชายมาตั้งแต่ยังพระเยาว์อีกด้วย